สวัสดีครับสุชาติสวนพูนเพชรเพชรเป็นล้านสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมทุเรียนสวนพูนเพชรทุเรียนออนไลน์นะครับ วันนี้จะมาทดลอง หัวสปริงเกอร์นะครับให้ดูนะครับ โดยเป็นความรู้ใหม่ที่ผมเพิ่งได้เรียนรู้ แล้วก็มาประยุกต์ใช้ที่สวนนะครับ ก็ผมก็เหมือน generation อื่นๆเนาะอายุห้าสิบปีแล้วเป็นความรู้ใหม่เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ให้ความสนใจในเรื่องของหัวสปริงเกอร์เท่าไหร่ นะครับมาบัดนี้ สื่อมันสอนให้เราได้เรียนรู้มากขึ้นนะครับ บางทีมันก็ไหลมาให้ให้ให้เห็นเองนะครับ ผมก็เลยได้ทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ เมื่อก่อนผมจะใช้นะครับหัวนี้เลยเนี่ยครับหัวรูประมาณ เจ็ดมิลแปดมิลละมั้งเนี่ยใหญ่มากนะครับ อันนี้ อันนี้ลุงลุงซื้อมานะครับอันนี้กินน้ำเยอะมาก แล้วแปลงเดิมผมก็ผมก็ถอดออกนะครับก็ ก็เกือบเก้าสิบหัวนะครับ <laughs> นี่ตัวนี้ แล้วก็มานะครับก็เริ่มไปซื้อในท้องตลาดเหมือนเดิมก็ ก็ไม่รู้ว่าหัวสปริงเกอร์ก็ซื้อนะครับนี่ก็รูใหญ่เหมือนกันนะครับนี่ อันนี้รูใหญ่เหมือนกันอันนี้ตอนที่ขยายเนื้อขยายอะไรเนี่ย ตรงเป็นหัวนี้นะครับ อันนี้เป็นรูใหญ่มากเนาะ ดูสิครับท่านเห็นไหมรูเบ้อเร่อเลยนะครับ นี่อันนี้ก็ กินน้ำเยอะนะครับใช้แรงดันเยอะเหมือนกัน แล้วก็มา อันนี้อันนี้อันนี้อย่างเดี๋ยวนะอันนี้ลุงซื้อมาอันนี้แล้วผมก็มาปรับเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับ ก็รูเล็กลงมาหน่อยก็ยังใหญ่อยู่ก็ประมาณหกมิล ผมไม่ได้ไม่ได้วัดนะครับผมก็เลยจับมา มาว่าจะมาลองว่าจะมาลองอยู่ปากป่าเงาะนะครับ ก็เลยถ่ายวิดีโอให้ ให้รู้ นะครับ แล้วก็ผมจะเป็นประวัติไว้ด้วยนะครับเพราะว่าประสบการณ์ ของผมเองนะที่ที่ผ่านมา บางทีบางครั้งก็เอ๊ซื้อหัวสปริงเกอร์เราไม่มีความรู้เลยนะครับเพราะว่า เราไม่ได้ไปศึกษาในในตรงนั้นเราก็มัวแต่ไป ปลูกต้นปลูกอะไร ในการให้ความรู้เรื่องสปริงเกอร์เนี่ยก็ไม่มีใครมาให้รู้ นะครับก็ไปซื้อไปซื้อไปซื้อตามสวนนั้นสวนนี้นะครับ ก็ พอมันเอ๊ะทำไมเราเดินรดน้ำ แล้วก็ต้องเปิดวาล์ว แล้วไปดูสวนอื่นเขาทำไมเขาเปิดแล้วทั้งหมด ก็เลยไปดูของแม่ทวนวันนั้นก็เลยเออ มันกลับมาดูสวนเรา ก็ปรากฏว่า หัวสปริงเกอร์แต่ละหัวนี่ใหญ่มากรูมากนะก็เลยเนี่ยอันนี้ของของตะละนะครับ เดี๋ยวจะไปขอความรู้เรื่องของหัวแล้วก็หัวเจ็ตเขาเนี่ยครับอันนี้หัวประมาณสองร้อยนะครับ อันนี้ก็ ราคาโนเนมหน่อยนึงนะครับก็มีหลายแบบนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการลองกันเนาะ เราจะลองด้วยกันเลย เบอร์ <laughs> อ่าเดี๋ยว รูนี้ผมรู้แล้วเนี่ยอันนี้รูใหญ่รูใหญ่อันนี้ผมจะไปลองรูเล็กนี้ อันนี้ อันนี้รูขนาดนี้ แล้วแล้วรูที่เดี๋ยวพี่ชายผมเอามาให้อันนั้น ใช้แรงดันน้อยนะครับ เดี๋ยวผม ผมจะเอา ตัวไหนดีตัวนี้เลยเนาะไปลอง เอาตัวนี้ดีกว่า นี่อันนี้อันนี้รูเล็กอันนี้รูใหญ่นะเอาไปลองดู ตอนนี้ใช้ submerse สามตัวนะอัดเข้ามาหากัน อัดอัดอัดมาตรงป่าเงาะนะครับแล้วก็ ตรงโซนโซนโซนต้นฝั่งนู้นผมเสร็จแล้วข้างบ้านเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาลองให้ดูนะครับ ไม่อันเอาตัวไหนดีเนาะ เอาตัวนั้นดีกว่าเนาะ น่าจะปิดน่าจะเปิดปิดง่ายหน่อย นี่ฮะนี่ อันนี้รูใหญ่เห็นไหมครับเนี่ย อันนี้สีเขียวนะครับ สีเขียวมี ที่ผมวางอยู่บนรถนะครับเห็นไหม ถ้าไปใกล้ๆวันนี้มันเปียกนะครับดูวงน้ำนะครับนี่ดูประมาณ หนึ่งเมตรสองเมตรสามเมตรนะครับประมาณสามเมตร สามเมตรนะครับนี่ สามเมตรเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะลอง ลองรู รูสองร้อยลิตรนี่ก่อนนะ เดี๋ยวผมหยุดไว้ก่อน อ่าผมลองแล้วนะครับ ก็ โอ้โห ไกลเหมือนกัน มองไม่เห็นเลย <laughs> มันเล็กมาก อืม ไกลครับไกลเหมือนกันไกล ไม่ได้เอาอะไรมาวัด นี่ครับถึงนี่เลยนี่ อันนี้รูเล็ก มันก็จะแบ่งปันไปให้กับ กับหัวหัวอื่นนะครับเนี่ย ทำให้การกระจายแรงดันน่ะ สม่ำเสมอนะครับก็คือสามารถรดทีเดียวทั้งแปลงได้นะครับอันนี้มัน อันนี้มันรดทั้งหมดเนี่ยมันใช้สามแรงนะครับ แต่กินน้ำ ค่อนข้างจะเยอะนะครับไอตัวนี้เห็นไหมครับตัวนี้ ตัวนี้ผมถอดมาแล้ว นี่ฮะตัวนี้ผมถอดมาแล้วรูเห็นไหมครับรูใหญ่มาก เห็นไหมนี่ มองเห็นไหมรู นะครับรูใหญ่มากนะครับ รูประมาณหกมิลนะครับ ถ้าเทียบกับไอตัว ตัวที่กำลังเปิด ก็รูนั้นมันประมาณสองมิล เท่ากับเราเหลือ สี่มิลเพื่อจะไป ให้กับ หัวสปริงเกอร์อื่นนะครับได้หมุน แล้วก็ว่ากว้างขึ้นนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวจะลองไอ้รูเล็กดูนะเดี๋ยวจะลองไอ้ตัวเล็กนี้ ตัวนี้รูเล็กมากเลย รูเล็กนะครับ อันนี้ไม่ไปไหนเลยครับ เหลือวงน้ำประมาณ ประมาณเมตร เมตรครึ่งนะ เพราะว่ารูมันเล็ก มันก็ออกเล็กนะครับ เนี่ยฮะ สามารถเดินไปใกล้ๆได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่มาตกตกแถวนี้เองนะครับ ตกประมาณรัศมีวงกลมก็ ประมาณเมตรครึ่งนะครับ เนี่ยแพ้แพ้ไอตัวสองตัวนี้ แต่ว่าไอตัวตัวนี้จะได้น้ำเยอะนะครับไอไอ ครีบหูช้างเนี่ย แต่ก็ไอนี้จะเป็นเขาเรียกว่าหัวน้ำฝนนะครับ เนี่ยหัวหัวมินิตระกูลมินินะครับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตระกูลมินิก็รูอยู่มัน อีผมเสียดายไม่มีเวอร์เนียวัด รูเล็กนะครับตัวนี้รูเล็ก ประมาณ สองมิลนะสองมิล สองมิลนะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะวันนี้ผมจะไม่ซื้อแล้วผมก็จะเปลี่ยนใหม่หมดเลยแล้วก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ถ้าเราใช้ปั๊มสองตัวนี้ ปั๊มสองตัวนะครับ อัด อัดเข้ามาแล้วมันจะใช้ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวผมอยากรู้เหมือนกันนะครับเพราะตอนนี้ โอ้ยตัวนั้น เดี๋ยวผมเปลี่ยน เปลี่ยนหัวนี้ออกก่อน เพราะว่า มันหมุน แคบมาก เนี่ยผมใส่แล้ว ตีดอ่ะ <laughs> นี่มาถึงนี่เลย หนึ่งเมตรสองเมตรนะครับ เอาละ จะได้รู้กันนะครับ แต่ตัวนี้มัน มันสูงนะครับอันนี้มันสูง ก็เลย ผมตอนนี้ผมรดประมาณ ยี่สิบนาทีนะครับเพราะว่าวันเว้นวันนะ มันก็เลยไม่กระจายเท่าที่ควรนะครับ กล้วยฝั่งนู้นยังไม่ถึงเลยนะครับก็กินน้ำเยอะนี่ฮะอันนี้จะเป็นหัวไฟเบอร์ ตัวนั้นก็เหวี่ยงมาน้อยนึงครับ ตัวนี้ก็ กินน้ำเยอะเหมือนกันเห็นไหมครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นหูช้างแกนเหล็กนะครับ สีดำที่ผมชี้ชูเอ่อโชว์ให้ดูตอนแรก นี่น้ำเยอะมากนะครับ น้ำ แปดร้อยลิตรหรือเปล่าไม่รู้ นี่เห็นไหมเฮ้ย <laughs> ถึงนี่เลย นี่ไง โอ้โห แล้วผมก็เปลี่ยนเป็นหัวแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือหัว Product Product ก็คือสามร้อยห้าสิบนะครับลิตร ต่อชั่วโมงนี่อันนี้ก็จะเป็นหัวที่ผมถอดมาเมื่อกี้นี้นะครับอันนี้ อันนี้ก็น้ำเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมซื้อมาผมก็ไม่รู้ แล้วก็หัวฟู่ด้วยนะอันนี้ ตัวนี้ เนี่ยฮะอันนี้หัว Product อันนี้ก็หัว Product เหมือนกันแต่ว่ารูใหญ่นะครับรูประมาณแปดมิลนั่นแหละสี่หกมิล นี่ฮะเห็นนะน้ำออกออกเยอะมาก ผมเปิดยี่สิบนาทีก็ถึงเวลาแล้ว เพราะว่าผม จะดันดอกที่มันมีอยู่ให้มันออกมาเพิ่มเติมนะครับ อันนี้อันนี้อันนี้ก็หัวดำเหมือนกัน <laughs> โอ้โห แต่อันนี้เป็นหัวไฟเบอร์นะครับ อันนี้เป็นไฟเบอร์นะครับอันนี้ อันนี้รูมันสี่ สี่มิล อันนี้ก็เป็น product ตัวใหม่นะครับ นะครับ หลากหลายนะครับหัวสปริงเกอร์ อันนี้ก็เป็นไฟเบอร์นะครับของดำน้ำหยดนะครับส่วนใหญ่ นะครับเป็นหัวสีฟ้านะครับเป็นเวียง นี่ฮะอันนี้ก็เป็นหัวเวียงหมด นี่เป็นตัวหัวสีดำเนี่ยน้ำเยอะ นะครับ ก็ถ้าเลือกซื้อหัวสปริงเกอร์นะครับก็ ก็ ต้องคิดนะครับคำนวณว่าแรงดันพอไหมปั๊มเราใหญ่แค่ไหน นะครับไม่ก็ศึกษาไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะจะรู้เองก็อาจารย์หลายๆท่านก็แนะนำ นี่ฮะก็ดอกอยู่ช่วงนี้แล้วนะครับ อ่ะคลิปนี้ยาวไปแล้วขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับพบกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ด้วยครับสวัสดีครับผม